Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูหลุดสเปคเต็มนะครับของมือถือจากค่าย Oppo นะฮะ นั่นก็คือ OPPO Find N ทู นะฮะ ซึ่งรอบนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าหลุดสเปคเต็มๆก่อนที่จะเปิดตัวนะฮะสำหรับ OPPO Find N ทู จะน่าสนใจขนาดไหนลองไปฟังข้อมูลกันเลยฮะ รอบนี้ต้องเรียกได้ว่าหลุดสเปคเต็มแบบชุดใหญ่นะครับสำหรับ OPPO Find N ทู นะฮะ มือถือจอพับได้จากค่าย Oppo นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับผมคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Cover ห้าจุดห้า นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมกับกล้องหลัง สาม เลนส์ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับ มีข่าวหลุดสเปคออกมาเต็มๆนะครับสำหรับ OPPO Find N ทู ที่ทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวสุดแม่นจากฝั่งจีนนะครับ ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาเต็มๆนะครับ ที่เหลือก็คงรอลุ้นแค่ราคาแล้วนะฮะ ตามที่ทาง Digital Chat Station ได้รายงานว่า OPPO Find N ทู จะมาพร้อมกับหน้าจอ Cover ด้านหน้า ซึ่งเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว มาพร้อมความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ในข้อมูลที่หลุดออกมานะครับยังไม่ได้บอกนะครับว่าสเปคของจอด้านในเนี่ยเป็นแบบไหน ใช้หน้าจอประเภทใดนะฮะ แต่จากที่เคยหลุดมาแล้วก่อนหน้านี้นะผมคาดว่าจะใช้หน้าจอขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี นะฮะสำหรับหน่วยประมวลผลภายในของ OPPO Find N ทู นะผมคาดว่าใช้ชิปเซตของ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ซึ่งจะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม แบตเตอรี่นะผมคาดว่าจะให้แบตเตอรี่ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่งคาดว่า OPPO Find N ทู รุ่นนี้นะครับผมจะรองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะฮะ ทั้งนี้นะผมเรื่องกล้องของ OPPO Find N ทู เนี่ยคาดว่าจะมาพร้อมกล้องทั้งหมด สาม เลนส์นะฮะ โดยกล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ใช้เลนส์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ส่วนกล้องที่สองนะครับผมเป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ส่วนกล้องที่สามนะผมความละเอียดคาดว่าจะใช้ สิบสองหรือ สิบสาม เมกะพิกเซลนะฮะ ซึ่งจะเป็นเลนส์ telephoto นะฮะ นอกจากนี้ยังมีชิป MariSilicon X เอ็น พี ยู นะฮะ ซึ่งมาช่วยประมวลผลด้านการถ่ายภาพให้ดียิ่งขึ้นอีกนะฮะ สำหรับการเปิดตัว OPPO Find N ทู นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวภายในปีนี้ ซึ่งน่าจะมาหลังจากการเปิดตัว Oppo เอ ห้าแปด ห้า จี Oppo เอ เก้าแปด ห้า จี และ Reno เก้า Series ซึ่งคาดว่ามือถือทั้งสามรุ่นนะฮะ จะเปิดตัวภายในเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้นะฮะ ทั้งนี้นะฮะ Oppo เอ ห้าแปด ห้า จี นะครับผมได้เปิดตัวไปแล้วในประเทศจีนนะฮะ สำหรับสาวกของ Oppo นะฮะที่รอมือถือพับได้อย่าง OPPO Find N ทู นะฮะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่า Oppo จะเปิดตัว OPPO Find N ทู เมื่อไหร่ แล้วก็สเปคเนี่ยจะเป็นไปตามที่ผมได้แจ้งไปหรือเปล่านะครับก่อนจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย